สวัสดีครับพี่น้อง Kwang E-Lee มื้อนี้จะพาพี่น้องมา พ่อครับ คน ดีมีฝีมือในการ จักสาน
เนี่ยกล่องเนี่ย
มื้อนี้บานี้มื้อนี้
เนี่ยอยู่
เห็นไม้ไผ่ยาวๆนี่จะไม่เห็นอย่างนอนไม้ไผ่ยาวๆนี่
ขอบกระด้ง
มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งประเทศขอบกระด้ง อ่ามาเบิ่งประเทศขอบกระด้ง โอ้ยขอบจอกันแล้วเลยเนาะ
เออ
จอกันแล้วเลยจังไหนเนาะจอบ้างประท่านเอาไม้เด้อพี่น้องเด้อ
เออจอดยัง
อันนี้คือไม้ไผ่ ไม้ไผ่เบื้องต้นนี่ก่อน ไม้ไผ่ลำหนึ่งนี่ผ่าออกมานี่
สามมาสี่ก็ได้
ได้สามได้สี่แมันบ่แล้วแต่ลำหน่อยลำใหญ่
อ่า แต่ถ้าลำหน่อยลำ
ถ้าลำใหญ่ก็ได้ได้สี่
อ่า
ถ้าลำน้อยก็ได้สาม ไม้ไผ่นี่เอาไม้ไผ่แก่หรือไม้ไผ่อ่อนมาเฮ็ด
ไม่ให้แกบอกแกให้หมดไม่เหนียว
ไม้ไผ่ก็บ่ได้
ไม่น้องหนึงไม่น้องนึงนะไม่พี่นึงเนี่ยพี่
ไม้ไผ่ได้ปีกว่าๆ
อ่า
แต่ว่าบ่แม่นไม้ไผ่ตายค่า
ว้า
เป็นไม้ไผ่ที่ล่ำที่แก่แก่
เหนียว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 
แก่แก่สุดก็ว่าบ่แม่นเพราะเหนียวเหนียว
ว่า แกสุดเห็นยากนะฮะกรอบเห็นบ่ได้กรอบกรอบ
แก่สุดนี่มันมันกรอบเป็นบ่ แก่สุดมันกรอบบาดนี้เอาพ่อเหนียวเหนียวพ่อเหนียวเหนียวคือไม้ไผ่ขวบปี ปีกับปีกว่าๆแม่นบ่
เออ
ไม้ไผ่ขวบปีค่อยจะมาเฮ็ดได้ คือแต่เกินนั่นมันเหนียว
เหนียว
มันเหนียวบาดนี้มันเหนียวนี่มันบ่แม่น
กรอบหัก
มันบ่แม่นว่ามันดีได
คดบ่ได้คดบ่ได้
บาดนี้มันคดบ่ได้มันแข็งมันคดบ่ได้
แข็งคดหัก
เวลาคดมันก็หักอันนั้นคือข้อเสียเวลาเลือกไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้ออ้าวเฮ็ดขอบกระด้งหนึ่งเฮ็ดขอบจอหนึ่งให้ใส่ไม้ไผ่ที่มีอายุปีกว่าๆอย่าเอาแก่กว่านี้อย่าเอาอ่อนกว่านี้เอาอ่อนกว่านี้มอดก็กินมันอ่อนโพด
หัก
แม่นบ่ครับแก่กว่านี้มันก็กรอบ คือคือมันมันเหนียวแต่ว่ามันหัก
หัก
มันเหนียวแต่ว่ามันหักแต่ว่าตัวนี้มันบ่หัก
เหนียวบ่หัก
เออเหนียวอย่างเดียวมันบ่กรอบ
คด คดได้
คดได้ คดได้ดัดได้ บัดนี้เอามานี่พอแต่เฮาผ่าเนาะ เฮาผ่าตัวนี้ลำนี่ได้ ได้สี่แม่นบ่
เออ
ถ้าลำนี่ได้สี่ยาวได้พี่น้องยาวได้
สามเมตร
สามเมตรแม่นบ่
สามเมตร
ไม้ไผ่สามเมตรเวลามาขอบแล้วนี่ ได้ แต่เมตรหนึ่ง แม่นบ่
นั่นดิตัวเราขวด
ได้ประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
อ่าเมตรหนึ่งประมาณนี้
ตอกกระด้งกระด้งก็เม็ดหนึ่งตอกเม็ดหนึ่ง
เออ เอานี่ละเอาขอบนี่ละนี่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 ขอบที่เห็นเนี่ย ขอบที่เห็นนี่คือขอบกระด้ง ไม้ไผ่ยาวสามเมตร ไม้ไผ่ยาวสามเมตรเวลามาขอบแล้วได้ซ้ำนี่
เนี่ย
ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่คือซ้ำไหนกับประมาณเมตรกว่าๆเนาะ
หนึ่งเม็ด อ่าเม็ดหนึ่งเนี่ยเม็ดหนึ่ง
ประมาณเมตรกว่าๆอ่า
คดเขามันยิบเม็ดมันจะตก
เออนี่ประมาณนี้พอดีเวลาจับ
ขึ้น ขึ้นได้
ขึ้นได้พอดี บัดนี้ตัวนี้คือขอบเดียวเป็นบ่
อ่า
ไม่อันเดียวขอบเดียวเป็นบ่
อ่า
เอามาเหลาออก เอามาเหลาออกให้มันเหลือแต่
ติ้ว
ติ้วมัน
มันเป็นสองวงเด้ออยู่หัน
เออ คือคือมันต้องใส่สองวงเป็นวอใส่สองวงมาปกกัน
ที่ละมันเป็นสองวง
นี่ละใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่ง
ครับนี่คือใบหนึ่งเนี่ย
นี่คือใบหนึ่ง
เออ
ได้ใบ
คือขอบนอกกับขอบในขอบนอกขอบใน เอาเอาติวมัน เอาเตือกมันเทียม
เออ
เอาเตือกมันเทียม
เออ
ขูดออกให้มันบางๆเออเอานากบกัน
มาคบกัน
เอานากบกันนี่เอานากบกันคือทั้งนอกก็เป็นนาไม้ทั้งในก็เป็นนาไม้
เออ เออติ้ว
เออก็ได้ว่าติวกบกัน
อ่า
เอาติวกบกัน
หมวกคบ
ครับมันนี่เหลาเบิ้งมานี่เอาเหลาให้เบิ้งเบิ้งมานี่เฮ็ดจังไดแน่มานี่
เราแบบ
อ่า
สอง
อันนี้คือมามามาเหลาหันบางลง
เราให้บางหน่อย
เหลาหันบางลงไอ้ที่มันกบๆกับเหลาออก
มันคด มันคดเขาได้เราจะดีนะมันคดเขาได้
เออ ไอ้ที่มันกบๆนี่ต้องเหลา
เราเดี่ยวดิ
เออ
บ่มันจอดกันนะว่ามันกี่ขี้กัน
ครับโอ้แต่ว่ามองอันนี้ซื่อๆมองจอดกันเนี่ย
อ่า มันกี่ขี้กันมัน
มองมันขี่กันเนี่ยมองเอาปลายมาขี่กันเนี่ยมันว่า
ว่ามันแข็งว่ามันหนา
โอ้
แต่มัน
มีดกับมีดกับเขาเป็นเขาคมเป็นคมเลยนี่
มันละเอียด
โอ้ยเอาอยู่หน้ามีดอยู่หน้ามีดทำได้นี่
ว่ามัน
อ่าบ่ได้อยู่หลังมีดได้อยู่หน้ามีดได้ที่อย่างมันรุดมันนี่เด้อ
รุดมือ
รุดมันอีกข้อขาดได้นี่ มันธรรมดาเด้อมีดนี่นะ โอ้ บัดนี้เวลาเวลาเพิ่น เพิ่นเหลาใหม่บัดนี้ เมื่อนี่บ่ได้ห้องหยังเลยแม่นบ่
บ่ห้องเราบ่ห้องดอก
บ่ห้องดอก
เราตอกเราตอกห้องอยู่
เราต่อห้องอยู่
เราตอกมันละเอียดแห้ง
อ่า บัดนี้ต้องให้มันวางได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะย้ำบ้างฟังนี่ผมอยู่หน้าไม้ผมอยู่หน้ามีด
งานได้แล้ว
อ่าอ่า
ผมอยู่หน้า
บิดบิดบิดจังหน่อยแม่นบ่เออแต่บิดจังซี่ก็ได้แม่นบ่
ผมอยู่เดียวเด้อ
อ่าคด
อ่าถ้าลองโคดเบิ่งมันมันได้ก็คือ
มันคดลงมาเออมันไหนคดไปละเอียด
เออต้องลองโคดเบิ่งแม่นบ่
ได้ได้
บัดนี้ต่อไปต่อไปนี่หนึ่งต้องต้องเอาตอบเขาจังหน่อย
อืม ตัวนี้มากี
เออคือตอบตอบเขาให้มันหน่อย
อ่า
ตอบเขามันหน่อยบ่กล้าเอามือลูบพี่น้องถ้าลูบเดียวนี่กระบาดเดียวนี่
โคกมันจะมาปลาย
เออคือตัวนี้มัน
มันจะขี้กัน
มันคมมันคมต้องต้องเอาให้มันให้มันตอบเขา
อืม
คำว่าตอบเขาคือมันหน่อยลง บัดนี้ทั้งในการมันบาง
อ่าตัวเรา
ให้มันบางเพื่อจะเอาทั้งนั้นมา
ขี้
มาคีกัน
โกไป
เอามาคีกัน
โกไปตีตะปูเย็บเย็บตะปูเข็มมัน
เออ
มันจะเป็นวง
บัดนี้ล่อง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 เอามาคีให้เบิ้งเบิ้งบัดนี้เอาจะวงหนึ่งเอา เอาล่องคีเบิ้งล่องคีเบิ้ง
มันก็ไม่ยาก
เออ
มันเป็นมันก็แตกแตก
โอ้น่ะ
แตกก็บ่เป็นหยัง
แตกก็บ่เป็นหยังมันบ่คือแตกได้แต่ว่าไม่หัก
เออบ่ได้ครับ
โอ้แตกเป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่หักคือตอนนี้ก็แตกคือกัน
เออ
แตกกันแต่ว่าไปมัด
อ่า
แต่บ่เฮ็ดเอา
เสือกเขามันก็ติด
เออเวลามัดเสือกเขามันก็แน่น
มันกันเนี่ย
มันก็ติดคือเก่า
อ่ามันก็ติดกันคือกันว่าคือเก่ามันบ่ไอ้แตกโป๊ะๆได้วางหันเนี่ย
บ่เป็นหยังแต่
บ่เป็นหยัง
บ่ต้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดเอาได้
บ่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวเสียคีบกีบไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะเออเอามาเอากำซอยกำซอยกำซอย
ไอ้เบิ่งว่า
เอาเอาคีบมามา
ที่ดีด
มัน
ดีดกามเงือกสลบเลย
โอ้มันสิดีใส่ไข่หำโอ้เอาเอาเอาจับดีๆมันจับสองมือ โอ้ยดีใส่มองไหนบ่ดีมันดีใส่ไข่หำมาสั่นแม่มองเป็นมองตายเลยเนี่ยเนี่ยนะ
โว้ย นี่เฮ็ด
โอ
มัน้ถือแล้วเที่ยนึงก็สิว่านะ ถือเที่ยนึง
โอ้ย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 
กำกำไว้พ่อ
เอ
กำไว้พ่อ
อ มันบ่ได้ดีใส่มองไหนแล้วมันดีใส่ไข่หำว่าสั่นแม่
ดีใจแกอาใคร
เพราะว่าเอาขาเสียขาบมัน
เออ
กวาง
มา
เออเอาขาข้าม
อีหลีนี่ก็บ่เฮียงละเด้อ
มองเป็นมองตายได้เนี่ยน่ะนะจุดอ่อนของผู้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยจังได้จะไปหาเห็ดเด้อ เรามาระวังเด้อเนี่ยเด้อโอ้ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยเลยมันมอง
เออเรียบร้อย
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ละ
เออเขาก็เอาแนวมามัดไว้
เออ
เอาแนวมามัดมัดขึ้นจังสิ
เออ
เอามัดขึ้นจังสิไว้มัดไว้ก่อน
เออ
แม่นบ่มัดไว้ก่อนแล้วค่อยเอามา
เห็นแล้ว
กบกันอีกเทื่อนึงอันนี้คือขอบนอกเนาะ
เออ
ขอบในก็หันไปอีกข้างหนึ่ง
ตอนนี้ก็พอเราคดเข้ามาทางนี้
อ่าเราคดอีกข้างหนึ่ง อ้าวให้เห็นอันนี้คือขอบกระด้งครับขอบกระด้ง
ถ้ามันบ่ม่วนเราก็โพสเห็นมันเกิด
ครับ เออมันบ่ม่อนกับแตงเอาละพี่น้องมันบ่ม่อนกับแตงเอาเฮ็ดให้มันม่อนนี่ล่ะม่อน ม่อนม่อนปันบะกิ่งเพิ่นว่า
เออ
บ่วนก็แจ้ง
เออม่อนปันบะกิ่งโอ้ยแต่สมัยก่อนเอาไปกิ่งแล้วเนาะนี่เอาไปกิ่งแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่นอีหลี
เออสมัยก่อนเอาไปกิ่งแล้วเนาะตีบะกิ่งแล้วเนี่ยเนี่ย
เด็กน้อยมันกินเองอีหลีแล้ว
อันนี้คือขอบกระด้งครับให้พี่น้องได้เห็นว่าอันนี้คือวิธีการเฮ็ดขอบกระด้ง เอา สำหรับคลิปเฮ็ดขอบกระด้งเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน พอกันไหมใน ในคลิปหน้าขอบคุณหลายๆสำหรับการ ติดตาม เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อย่าลืม กดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้นำกดกระดิ่งให้พร้อมเป็นเป็นแปลง แล้วก็มาพอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละครับสวัสดีครับ